อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรไม่ตั้งคำถามกันเหรอเอาถามจริงๆอันนี้คุณไม่ตั้งคำถามกันเหรอคุณไม่สงสัยกันเหรออันนี้ฉันถามจริงๆดิฉันไม่ได้ว่าเคสไหนนะแต่ว่าเนี่ยคุณไม่สงสัยกันเหรอเวลามันมีอะไรแบบเนี้ย คุณไม่สงสัยเหรอ คุณไม่สงสัยกันเหรออันนี้250กรัมค่ะ สงสัยก็ดีแล้วต่อมเอ๊ะให้มันทำงานบ้าง ให้มันต่อมเอ๊ะมันทำงานบ้างไม่ใช่ต่อมเอ๊ะไม่ทำงานเลย มันต้องเอ๊ะบ้างเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะให้มันเอ๊ะเอ๊ะกันบ้างดินี่ไม่เอ๊ะเลย ไม่เอ๊ะเลย ทุเรียนทอดอร่อยมากครับคุณเนี่ยอันนี้กินได้ไม่ต้องงมงายทุเรียนทอดกินได้เลย ทุเรียนทอดกินได้เลยไปไม่มีใจฟ้าใจส้ม ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไปกดตะกร้าเลย <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ ถือถุงค้างเอ๊ะเลยขายของก็เป็นแม่ค้าก็บอกอยู่แล้วว่าดิฉันเป็นแม่ค้า ดิฉันเป็นแม่ค้า ดิฉันก็ต้องขายของ เพราะดิฉันมีรายได้ทุกวันนี้ดิฉันมีรายได้ทางเดียวคือจากการขายของเลยไม่มีรายได้ช่องทางอื่น ไม่มีปล่อยวัวปล่อยควายไม่มี ไม่ต้องมาปล่อยวัวปล่อยควายไม่มีปล่อยวัวปล่อยควายหน้าเพจค่ะ ไม่มีปล่อยวัวปล่อยควายหน้าเพจค่ะปล่อยโคนมก็ไม่มี รายได้ทุกวันนี้มีรายได้ทางเดียวจากการขายของทุเรียนทอดกับทุเรียนกวนหลักๆสองอย่างนี้เลยทุกวันนี้จิ้มจ่ายจบช่วยอุดหนุนหน่อยอาทิแบบนี้มึงก็ไม่อุดหนุนกัน โอ้โหที่ทำบุญนี่เร็วมาก อยากไปสวรรค์กันจนตัวสั่น อยากไปสวรรค์กันจนตัวสั่น แหมโอนกันทุกวัน
อาจารย์ปราบผีไม่ได้อะ
เดี๋ยวไปรับงานปราบผีบ้าง <laughs> ไม่ขายแล้วแม่งทุเรียนทอดเดี๋ยวไปรับงานปราบผีดีกว่าจะได้รวยเร็วๆ มากดตะกร้าเลยช่วยก่อนเร็วๆทุกคนกวนมีทอดมี ใครกดตะกร้าขอให้ ไม่โดนหลอก <laughs> ไม่ใช่โดนผีหลอกนะขอให้ไม่โดนมิจฉาชีพหลอก ใครกดตะกร้าขอให้ไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกค่ะกดเลย ถูกสอนกันแม้แต่ว่าให้ทำบุญเยอะๆทำบุญเยอะๆนะ นั่นแหละ ตั้งข้อสงสัยเฉพาะในส่วนที่ควรตั้งก็แล้วกันส่วนอื่นให้มันเป็นเรื่องของกระบวนการ ส่วนอื่นให้มันเป็นเรื่องของกระบวนการในการพิสูจน์ กดตะกร้าแป๊บหนึ่งขอบคุณค่ะเราก็โอนทำบุญฉ่ำๆ จัดส่งแพ็คมาอย่างดีบ้างขอบคุณค่ะ ศรัทธามั่นคงอย่างไม่หวั่นไหว เขาอาจจะถูกใส่ร้ายก็ได้ค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ที่พูดเนี่ยพูดวิเคราะห์ตามข้อมูลเท่าที่มันมี ในตอนนี้เลยไม่ได้วิเคราะห์เกินกว่านี้ วิเคราะห์และตั้งคำถามตามข้อมูลที่มันมีตอนนี้เลยตามข้อมูลที่วัดออกมาพูดหลวงพ่อพูดด้วยตัวเองบ้างทนายเกิดผลซึ่งเป็นทนายประจำวัดพูดบ้าง และจากที่หมอบีให้สัมภาษณ์เมื่อคืนบ้างแล้วก็เอามาประมวลแล้วก็มาตั้งข้อสงสัยในส่วนที่มันแย้งกัน มันยังมีหลายส่วนที่แย้งกันอยู่ มันยังมีหลายส่วนที่แย้งกันอยู่ใช่มันพูดไม่ตรงกัน ตอบมาให้ได้ก่อนว่าถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรทำไมหลวงพ่อต้องให้ปิดบัญชีเอาแค่นี้พอ อีติ่งทั้งหลายเนี่ย อีพวกที่เป็นติ่งทั้งหลายเนี่ยมึงตอบกูให้ได้คำถามเดียวอันนี้ก็พอแล้วว่าถ้าเทวดาของมึงอ่ะดีจริงเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยหลวงพ่อต้องให้ปิดบัญชีทำไม มึงไม่สงสัยกันเลยเหรอเอากูถามแค่นี้เองเอาแค่นี้พอ มึงตอบมาที่เป็นติ่งเนี่ยมึงตอบมาแค่นี้ก็พอคนน่ะถ้าทำดีจริงตรงไปตรงมาจริงๆเนี่ย พิสูจน์ได้เลยเป๊ะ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 อย่างนั้นเนี่ยหลวงพ่อจะให้ปิดบัญชีทำไมเอาแค่นี้พอ เพราะถ้าหลวงพ่อเห็นทุกอย่างหมดแล้วแล้วหลวงพ่อบอกอ๋อโอเคโอเคเห็นหมดแล้วอ๋อรายรับรายจ่ายเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโยมอ๋ออันนี้อ๋อมีอันนี้เนาะมีบัญชีไว้อ๋อมีบัญชีที่สำนักงานมีบัญชีทั้งหมดเลยใช่ไหมอ๋อทำอ๋อเป็นต่อเดือนต่อเดือนเลยใช่ไหมทำไว้หมดเนาะอ๋อตรงกันอ๋อยอดโอนอันนี้ตรงเนาะอ๋อที่เข้าวัดนี้ตรงเนาะ โอเคไว้ใจได้เดี๋ยวหลวงพ่อจะบอกให้ คนที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อก็ไว้ใจได้สามารถโอนได้เนาะบัญชีหมอบีเขาโอนได้เลยนะเพราะว่าเขามีการแจ้งกันทุกเดือนมีการนำเข้าที่ในที่ประชุมคณะกรรมการทุกเดือนทุกเดือนนะ แค่นี้พอ มึงต้องตื่นก่อนเอาตื่นแค่คำถามนี้เลยตอบให้ได้ว่าถ้ามันไม่มีอะไรที่เป็นข้อพิรุธจริงหลวงพ่อให้ปิดบัญชีทำไม ตอบ ตอบ ตอบมา ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ค่ะ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้จ้า ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวไปขอเวลาไปคิดก่อนนะคะขอเวลาไปคิดก่อนค่ะ ตอบไม่ได้หรือถ้า อันนี้ถ้าอีกแล้วนะ มึงคำถามแรกมึงตอบกูไม่ได้แล้วนะกูถามคำถามข้อที่สองแล้วกันกูให้เวลามึงคิดคำถามข้อที่หนึ่งในการตอบไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะกูให้ช้อยอันที่สองมึงเผื่ออันที่สองมึงตอบได้ ถ้า โครงการที่หมอบีทำ มีความบริสุทธิ์โปร่งใส เลขาหมอบีจะต้องไปถามวัดทำไมว่าได้ยอดเท่าไหร่ เลขาหมอบีจะต้องถ่ายรูปถ่ายหลักฐานหรือไปถามวัด ทำไมว่า ได้รับยอดบริจาคเท่านี้หรือเปล่าหรือได้รับยอดบริจาคเท่าไหร่คะ ถามทำไมตอบ ตอบ ตอบ ตอบมาค่ะ ตอบแพรมาค่ะตอบมาสองสองข้อนี้พอที่ดิฉันรู้สึกว่ามีพิรุธสองอันเนี้ย ทำไมเลขาซึ่งเป็นคนของหมอบีแท้ๆควรจะเชื่อหมอบีควรจะไว้ใจหมอบีแต่กลับไม่ไว้ใจหมอบีและไปถาม ทางวัดว่าได้รับยอดเงินบริจาคตรงกับที่ตัวเองถอนออกมาหรือเปล่าตอบ ตอบ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้สองข้อตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ก็ไปตอบตำรวจเองค่ะ ตอบไม่ได้ก็ไปตอบตำรวจเองแล้วกันค่ะ เห็นปะล่ะ ไม่มันต้องรู้จักเอ๊ะบ้างตั้งคำถามแน่นอนว่าไม่มีใครตัดสินเขาหรอกดิฉันก็ไม่ได้ตัดสินเขาดิฉันไม่ใช่ศาล ดิฉันไม่ได้สรุปด้วยว่าเขาเป็นคนผิดเพราะดิฉันไม่ใช่พนักงานสอบสวนแต่เมื่อมันมีอะไรที่เป็นข้อพิรุธที่เราควรจะต้องเอะใจ ที่เราควรจะต้องเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือมันมีความไม่ชอบมาพากลอะไรจริงๆหรือเปล่า ต้องช่วยกันตั้งคำถามค่ะไม่ใช่ว่า หลงอยู่ในลัทธิบูชาตัวบุคคลซะจนไม่สนใจความถูกต้อง มีคอมเมนต์หนึ่งยังจะบริจาคต่อไปค่ะศรัทธาและเชื่อมั่น ขายนาไปเลย แม่มึงมีนากี่แปลงขายนาไปค่ะ แล้วก็โอนไปซะให้หมดแต่เสียดายบัญชีปิดไปแล้วนะเดี๋ยวรอบัญชีใหม่แล้วกัน บัญชีนั่นปิดไปแล้วค่ะ บัญชีอันนั้นปิดไปแล้ว เดี๋ยวมึงรอบัญชีอันใหม่ขายนารอไว้เลยค่ะ ขายนารอไปเลยไว้เลยค่ะ นะอย่าลืมขายนาไปไถ่ควาย เดี๋ยวเขาก็มีโครงการ เดี๋ยวเขาก็มีมาอีกแหละโครงการไถ่โคนมแล้วโครงการหน้าอาจจะเป็นโครงการไถ่ควายท้องแก่ นะโครงการไถ่ควายท้องแก่ จากโรงอะไรบางอย่างนั่นแหละ นะคะ นั่นแหละถ้าไม่ช่วยกันตั้งคำถามก็นั่นแหละก็ไปมีไร่มีนาก็ไปขายมาไว้แล้วเตรียมเงินไว้บริจาคได้เลย นะ <laughs> นะคะ ไม่ตื่นนะ
ถ้าปิดบัญชีนี่เงินในบัญชีก็ต้องเอาออกหมดก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่มันอาจจะไม่ได้ปิดอาจจะมีการอายัดไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นการอายัดโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออาจจะไปปิดแต่ปิดไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นนะเร็วมากเลย เพราะว่าดิฉันจะลองโอนดูมันโอนไม่ได้ ดิฉันจะลองโอนดูโอนไม่ได้วันนี้จะลองโอนอ้าวโอนไม่ได้แล้วบัญชีปิดไปแล้ว ก็เลยไปไล่ดูว่าเอ้ยบัญชีเนี้ยที่เขาอ้างเนาะวันนี้มันมีอันนึงที่สังคมกำลัง ตั้งคำถามเพราะว่าเขาพยายามปัดตลอดว่าเขาไม่ได้ทำบุญกับวัดเขาทำบุญกับหลวงพ่อโอเคถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในวัดในคณะกรรมการวัด คุณจะอ้างไม่รู้ว่าอ้างเพื่อหวังผลอะไรก็ตามแต่นะว่าการเป็นการทำบุญส่วนบุคคลเป็นการทำบุญกับหลวงพ่อโดยตรงเพราะศรัทธาหลวงพ่องั้นขอไปย้อนไปดูโครงการเก่าๆหน่อยแล้วกันว่า เป็นการใช้ชื่อในนามของใคร เวลาที่คุณรับบริจาค ก็ดิฉันก็ไปดูมาเอ้าปรากฏว่าเอ้ามันไม่ใช่นี่ มันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ชื่อหลวงพ่อนะ บางโครงการมันใช้คำว่า วัดพระบาทน้ำพุชัดเจนเลยอย่างเงี้ย ไม่รู้แหละใช้โดยใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ย แล้วก็อันนึงที่เอาก็เอามาจากนี่แหละงมงายสไตล์หมอบีอ่ะ โพสต์หนึ่งก็เอามาจากเพจงมงายสไตล์หมอบีอ่ะ แล้วคุณจะว่ายังไง ก็มันมีบางอันที่มันมีชื่อวัดอ่ะ ถ้าคุณไม่อยากปกติถ้ามันแบบบริสุทธิ์ใจเนาะไม่อยากให้คนเข้าใจผิดอ่ะมันจะต้องแบบ ชื่อเพจเขาชื่อนี้จริงๆ แค่การตัดชื่อคำว่าโดยออกเนี่ยมันก็ไม่รู้สิสำหรับดิฉันอะ การตัดชื่อออกอะ ตัดชื่อออกทำไมอะ ตัดชื่อออกทำไมไม่ใส่ชื่อเต็มๆให้คนเขาเข้าใจว่าบัญชีนี้คือบัญชี ใจฟ้าอาทรประชานาถโดยนายอะไรก็ว่าไปเต็มๆเลย แต่พอไปตัดอย่างเงี้ยตัดเนี้ยแล้วเป็นบัญชีใจฟ้าประชานาถคนส่วนใหญ่อะไม่รู้นะสำหรับดิฉันน่ะสมมุติว่าดิฉันเป็นสายทำบุญเนาะแล้วดิฉันเห็นชื่ออะไรแบบนี้ที่มันไม่บัญชีที่ไม่ใช่ชื่อคนน่ะดิฉันจะรู้สึกว่ามันเป็นบัญชีที่ มันมี คณะกรรมการบริหารดูแล สำหรับดิฉันนะถ้าดิฉันเป็นสายบุญและดิฉันจะโอนเงินทำบุญกับที่ไหนสักที่หนึ่งและดิฉันเห็นชื่อบัญชีว่าอ๋ออันนี้บัญชีเนี้ยไม่ได้ใช้ชื่อคนนะเป็นบัญชีใช้คำอะไรก็ตามแต่เช่นใจฟ้าอาทรประชานะแล้วจะอ๋ออันนี้มันน่าจะเป็นบัญชีกลางหรือมันเป็นบัญชีของโครงการเป็นบัญชีของมูลนิธิที่เขามีคณะกรรมการบริหารดูแลเงินเขาจึงไม่ใช้บัญชีที่เขาจึงไม่ใช้บัญชีที่เป็นชื่อนายนั้นนางนี้เพื่อความโปร่งใส แต่พอคุณใช้ชื่ออันนี้ แล้วคุณไปตัดชื่อคุณออกแบบนี้ทั้งที่ในความเป็นจริงคือมันไม่ใช่บัญชีที่มีคณะกรรมการดูแล มันไม่ใช่บัญชีที่มีคณะกรรมการดูแลมันเป็นบัญชีที่คุณคนเดียวเท่านั้นก็มีสิทธิ์ในการเบิกถอนได้อย่างเงี้ย ดิฉันแค่รู้สึกว่าคุณกำลังหลบเลี่ยงอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะหรือทำไมถึงต้องใช้ชื่อบัญชีในลักษณะแบบนี้ เพื่ออะไรเพื่ออะไรคำถามว่าเพื่ออะไร หรือถ้าบริสุทธิ์ใจแต่แรกเลย บริสุทธิ์ใจแต่แรกเลยคือทำไมไม่เอาบัญชีใจฟ้าบัญชีอื่นที่ดูแลโดยวัด นั่นแหละอันนี้ตั้งคำถามนะคะจากคนนอก แต่แค่สงสัยตั้งคำถามเฉยๆ นั่นแหละแค่นั้นเลย อย่ามาโกรธดิฉันเด้อ ติ่งทั้งหลายอย่ามาโกรธดิฉันเด้อติ่งทั้งหลายอย่ามาโกรธดิฉันเด้อ อันนี้ไม่ใช่โครงการใจฟ้านะคะนี่เป็นโครงการของแพรรี่นะคะ สามารถกดได้เลยนะคะแล้วเงินก็ไม่เข้าใครค่ะเงินเข้ากระเป๋าดิฉันคนเดียวเท่านั้น ทุเรียนทอดแพรรี่นะคะ ไป นะกดตะกร้าเลย กด <laughs> จะร้องทำไมไม่ต้องร้องร้องทำไม จะร้องทำไมไม่ต้องร้อง ใช่ค่ะมีทั้งใจฟ้าทั้งนายนาถะตัดชื่อโดยออกนั่นแหละตัดทำไม ตัดชื่อสร้อยข้างหลังออกเพื่ออะไรคำถามแค่นั้นเอง ทำไมถึงไม่ทิ้งไว้เพื่อให้คนรู้เลยว่าอ๋อมันเป็นบัญชีนี้มันเป็นบัญชีแบบคุณดูแลคุณรับผิดชอบคุณดูแลคนเดียว นั่นแหละนั่นแหละอ่ะ เดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อไป ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ แก้มยุ้ยอ้วนค่ะต่อช่วงนี้กดสั่งทุเรียนทอดให้หน่อยวันนี้มาเดินขึ้นเขาเนี่ยไปไหว้พระหลวงพ่อองค์ขาวมาเนี่ยที่ตรงปากช่องเนี่ย ขาสั่นหมดแล้วเนี่ย โอ้โห600กว่าขั้น นั่นแหละไม่เป็นไรเราก็รอดูกันต่อไปว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้น ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมคะรอดูกันต่อไป ใครทำตุ๊กตาปะเรียนเก้ามิตรปะเรียนเก้าคะใครทำที่ไหน ใครทำตุ๊กตามิตรปะเรียนเก้าขอดูหน่อยได้ไหมสวยไหม ซื้อทุเรียนเข้าบัญชี TikTok ค่ะ <laughs> สังฆทานก็เชียร์ให้ชื่อสังฆทานวนเหรอครับ ไปนะคะคุณแพรรี่ อยากกินทุเรียนทอดขอบคุณค่ะ กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยแม่กดตะกร้าเลย อุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อย